กินข้าวครับ
นี่เขาเอิ้นนะ ผักขา
ยาว
บ่เอิ้นเพิ่นไม่กินของ
เอาลืมเอิ้น
เออ
พี่แอ๋กินข้าว
เอิ้นเอิ้นอะไรเอิ้นอยู่ แล้วมาเอาแล้วครับว่ะ
กินแกะออกแล้วแบบนี้นี่ กินมะขามนี่หว่า
แต่บ่ ส้ม
ตำ
ตำส้ม
น้ำบัว
นายกเส้นตำสมน่ะ
แต่บ่ นั่น เออไม่ดีเจ้าตัว
เจียมหยัก นั่นเจียงครับ
ประเดี๋ยวงามเลย
เนี่ยจะเรื่องมันนี่ ไม่ใช่สอน ไม่ใช่สอนต้องลูกเจ้า ที่บอกมันมันมัดกับต้มแล้ว
เอามาอ้าง
เก้นมีไงหัวตะเสาอยู่นี่เก้นเป็นปากหัวตะเสาอยู่มันนี่ มันเคยห่อมันน่ะ
มันบ่สามกันหมูเห็ดกันโอ้ย
อันนี้อันนี้ไม่ใช่เหมือนี่ไม่ใช่เหลี่ยม
มันก็เคยหอนแต่บ้านไก่เห็ดอยู่แต่หมูอาหมูนั่นบ่เห็นเลยเด้คือก็เจ้าว่าบ่อีบ่
เอาเอาเอาผืนเอาเลยเจ้า จะมาหาใจคนอื่นไหมล่ะ
บ่อยากให้หาเห็ด
ถ้าเจ้าพ่อแม่ตายไปเขาก็ได้เฮ็ดเป็น
เจ้าได้ไก่ว่างได้ไก่ก็ไปเฮ็ดกินลูกก็ไปเฮ็ดไปเฮ็ดเจ้า
พ่อก็ฝึกนะ พ่องานต้องเฮ็ดมาอยู่กัน
มันแม่นเจ้าอยู่มาล่างถวยล่างน้ำล่างเดี๋ยวได้ต้องมาหัดของเราต้ม
ไผ
เจ้า
ปะโถใหญ่เฮ็ดขายอยู่หน้าร้านบ่เห็นบ่ ซ้ำเย็นสิเฮ็ดเดินหามือให้ผู้ใหญ่ก็เจ้าเฮ็ดซะก่อน
ว่าพื้นน้ำหยาดแนวกินนี่ว่าพื้นเฮ็ดงานนี่มันยีนุดนี่แหละเพื่อดีเฮ็ดงานก็หมู่ก็ได้
ได้เบิ่งเฟซเฮ็ดบ่
เออ
ดึงเนาะ เอาไป เนื้อแตกเนื้อแตกแล้วกู
เออ ตวงเลย
น้องเรามีนาน